ป่าคำชะโนด หรือที่รู้จักในชื่อทางการว่า วังนาคินคำชะโนด ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ไม่ได้เป็นเพียงแค่ป่าธรรมดา แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ตำนาน และศรัทธาที่หยั่งรากลึกในหัวใจของชาวอีสาน และคนไทยทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผูกพันกับพญานาค ตำนานเล่าว่าป่าคำชะโนดเป็นวังของพญานาค ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาผืนน้ำและผืนดิน เชื่อกันว่ามีอุโมงค์ใต้ดิน เชื่อมต่อระหว่างป่าคำชะโนดกับเมืองบาดาล ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาค พญานาคที่ได้รับการกล่าวขานมากที่สุดคือ ปู่ศรีสุทโธ และย่าศรีปทุมมา ซึ่งเป็นพญานาคคู่บารมีที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ สิ่งที่ทำให้ป่าคำชะโนดมีความพิเศษ และเป็นที่อัศจรรย์คือ การที่ป่าแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะลอยน้ำ โดยมีน้ำล้อมรอบ แต่ตัวป่ากลับไม่เคยจมน้ำ และต้นไม้ในป่าก็มีแต่ต้นชะโนด ซึ่งเป็นพืชตระกูลปาล์ม ที่ไม่ค่อยพบเห็นในพื้นที่อื่น ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แปลกประหลาด ยิ่งตอกย้ำความเชื่อในเรื่องอาถรรพ์ และพลังศักดิ์สิทธิ์ของป่าคำชะโนด นอกจากมีพิธีกรรมต่างๆแล้ว ป่าคำชะโนดยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมากมาย เช่น เสียงประหลาด บางคนอ้างว่าได้ยินเสียงคล้ายเสียงสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ หรือเสียงน้ำเดือดปุดๆจากใต้ดิน การปรากฏตัวของพญานาค มีเรื่องเล่าถึงผู้ที่โชคดี ได้เห็นพญานาคปรากฏกายในรูปเงา หรือในรูปของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ โชคลาภที่เกิดขึ้นจริง หลายคนอ้างว่าหลังจากมาขอพรที่นี่ ก็ได้รับโชคลาภ หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ปัจจุบันป่าคำชะโนด ได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศรัทธา ที่มีการจัดการที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญ แต่ยังคงรักษาความขลัง และบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ไว้ การเดินทางเข้าสู่พื้นที่ต้องเดินผ่านสะพานไม้ที่ทอดยาวไปยังตัวป่า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาล ป่าคำชะโนด จึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นแหล่งรวมศรัทธา และเป็นพยานหลักฐานของตำนานอันยิ่งใหญ่ของพญานาค ในความเชื่อของผู้คนตราบจนทุกวันนี้